อะไรนะพี่ครับทำไมผมเข้า Warzone ใน PC แล้วเด้งอ่ะก็นั่นเดพี่ก็เด้งอ่ะไม่งั้นพี่ cast แล้วเจ๊ก็มันเป็นอะไร ตอนนี้พี่ก็เด้งคือกันนี่เจ๊ก็เป็นอะไรดู Booyah เย่ มา I need one versus one. Yeah, but no have one versus one with me.
ลบลงใหม่
No everyone one versus one. ลบลงใหม่ถูกต้ม ลบแล้วครับพี่อิน เหลือแต่ลบ Windows แล้วแหละตอนเนี้ย ลง Windows ใหม่เนี่ย อยู่ๆมันบอกของผมให้ซื้อเฉยเลยเกม แต่พอไป
มันโหลดเสร็จก็เด้งเลย
ลงในโน้ตบุ๊กปุ๊บไม่เป็น ในโน้ตบุ๊กอ่ะ แต่เครื่องนี้มันลง Windows เมื่อ2 ปีที่แล้วไงเกียดลงใหม่
ดินแดนปาเลสไตน์เครื่องหมายถูกสีขาวใหญ่
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ฮะ หากคุณกำลังสนใจหาเว็บเติมเกมราคาถูกอยู่แล้วก็ นี่เลย Richman Shop เว็บผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ราคาถูก การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามถึง 400,000 คน มีเกมมากมายให้ได้เลือกเติมเช่น Roblox Free Fire PUBG Mobile ROV Call of Duty Mobile Call of Duty Warzone Diablo Immortal Valorant 8 Racer Sausage Man Overwatch Genshin Impact LOL Identity V Ragnarok Mobile บัตรกำนัลและบัตรเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมเกมแบบคุ้มๆสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง นึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม หากใครไม่อยากพลาดข่าวสารโปรโมชั่นเติมเกมดีๆ ไปติดตามกันได้ที่ www.richmanshop หรือ Facebook Richman Shop Line @richmanshop ถ้าอยากเติมเกมคุ้มๆราคาถูกนึกถึง Richman Shop โหลดสิกระดิ่งเลยก็นั่นดีทำไมเป็นงั้นล่ะ What?
ดินแดนปาเลสไตน์ ขุด
No, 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 no. What fake mean? I understand. ไปลงเนี่ยครับ พุ่งเลยดิ Come on baby ลงตรงนี้นะครับ
ไม่ไปเล่นภาค 6 ครับ
ไปเล่นภาค6ครับ โอเคครับ อยากเล่นภาคมันเด้งดินะอินของผมอ่ะเฮ้ยไม่ใช่มันเด้งของผมมันให้ซื้อนะทั้งที่เช่า Xbox Game Pass น่ะ โคตรกระลัวเลยพอไปเล่นในพอเอาโน้ตบุ๊กไปลงบ้างแม่งเล่นได้เฉยไม่ต้องซื้อ ก็เลยงงรหัสเดียวกันเลยนะเชื่อมอะไรหมดแล้วนะ เกมแต่ก็ร้ายนี่ เฮ้ย มึงช่างกล้ามากนะมึงช่างกล้ามากนะ นี่ เข้าข้างหลังนี่มันไม่ใช่นักรบน้อยเว้ยน้องไม่ใช่คู่ต่อสู้ แต่บ้าง เก็บของครับสวย อันนี้อะไรฮะ ว้าว คืออะไรเนี่ย เปิด โป๊ะ yeah baby สวย ไป AK โนตึงอยู่ไหนวะนี่ AK มังกรน่ะ บอกเลยถ้าอยากโดนเปิดก็มาเกิดเลย ปรับของก่อนครับบอกเลย ของเท่มันต้องอันนี้เว้ยน้องของแท้แท้วะ ของเท่น่ะของแท้แค่นี้นะ ถ้าเล่น Warzone ใน PC ตัวละคร skin ปืนจะเชื่อมกับ iPad ไหมครับ
เย่
ถ้ารหัสเดียวกันเชื่อมครับ ถ้ารหัสเดียวกันเชื่อมครับ Warzone ใน PC กับถ้าไปเล่นใน iPad อุ้ย ไว้หัวแตกยิงหัวโอ้โห โดนหัวนัดสุดท้ายพอดีมาเอาจัด เย่เย่เย่ ลูกซองครับนี่มีซองไฟสไลเดอร์ Good boy โอ้มีหมวกตัวนู้นด้วย ยูฮู เฮ้ หน้านี้กะ นี่โอ้ยสไนมาบงเบงบงเบงครับ ยิงที่หัวเพื่อบรรเทาโว้สไนกับโอ้ไม่เอาดีกว่าเอาลูกซองดีกว่าเว้ยสไนโยนทิ้งไปเลย ซองต้องโนตรึงกว่า เฮ้ย โอ้ ลากหัวได้ยุคนดู หัวแตก ระดับหัวใจระดับหัวใจน้อง ไม่ต้องแอคพี่มา10 วันครับ Yeah, come on baby.
I will tell you what you said.
I think what you said I understand what you mean. You tell me that I don't know what you mean.
Quadra kill.
You say freak, you say frag. I don't know your frag and what you mean.
Dominating.
มาเว้ยมาเว้ย ไอเวียดนี่สงสัยมันปัญญาอ่อนแน่เลยคนดูเมื่อคอมเมนต์ธง ปาเลสไตน์ทำไมวะ สงสัยมันนึกว่ากูเป็นคนปาเลสไตน์มั้งไอ้เหี้ยกูเป็นคนไทยไอ้โง่ มึงบอกว่า ชอบปาเลสไตน์มึงนู่นไปนู่นบินไปช่วยเลยนู่น ไปเป็นปุ๋ยเพิ่มไอ้สัตว์ ปัญญาอ่อน คนไทยเว้ยไม่รู้เรื่องหรอก บ้านกูอยู่นี่ แตก
I can speak
I can two language.
Thailand.
I can speak two language, English and Thailand. You know, English and Thai. Okay? You can speak English with me, and I can speak Thai in Thai people. You know? Yeah, two language.
ดีครับพี่โค
ดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับน้อง โอ้ ลากหัวโนตึง โอ้ ไม่โดนหัวเจ๊เอ้ย ไหนล่ะ เอาดิ เอาดิ <laughs> ฮ่า Take it easy ลืมกด skill เลยวะเฮ้ย skill ฮิวเลือด Good boy. I am Vietnam. Okay. I know, I know, I know you people
I am 6
in Vietnam.
มอน
Okay. I understand. But you can with me. You can speak with me. English language. But I don't know Vietnam language. Okay.
Killing spree.
And I can speak Thai in Thailand and speak Thai to Thai people. Okay? I can speak two language.
โอเค
Okay, boy.
หวัดดีครับพี่โค้ก
หวัดดีหวัดดีครับ สวัสดีครับกมลภพโนตรึง โนตรึงโนอันตรายนี้
ซูเปอร์โอเค
ไม่เจอพี่นานจริงแน่นอนน้องฮะ
ไม่เจอพี่นานจริง
พี่เพิ่งไปเป็นนิวไดนิวตึงมาครับ พี่เพิ่งออกจาก โลกกว้างครับ พอดีพี่ไปเดินพี่ไปเที่ยวตั้งแต่ไทยเดินไปจีนไป นู่นเส้นทางสายไหมไปออกโคลัมเบียออสเตรเลียฮังการี ฝรั่งเศสไนจีเรีย พี่เพิ่งกลับมา หนวดนี่ขึ้นตั้งแต่ยังไม่เดินทางอะ กูยังชอบเลยเฮ้ยลากหัวเฉยเลยเฮ้ยลากหัวสองโอ้โห เกินปุยมุ้ยอ่ะเฮ้ย เอาดิเอาดิลากหัวสามหัวลากหัวสี่โอ้โห อันตรายจัด โอ้ปืนหรืออะไรเนี่ยโอ้หนังกระติกยิงหมายังแม่นกว่า
JEEN
เฮ้ยล่วง ขอถอนคำพูดครับ หนึ่งคนดูกำลังตึง เย้ เฮ้ย วู้ฮู้ลากหัวอีกแล้ว
JNGT
โอ้เกิน ไปหรือเปล่าหัวหน้า เฮ้ย อะไรมะ อุ้ย นี่เนี่ยแตก ระดับหัวใจ นี่เนี่ยแตกโอ้โหย โอ้โหยยิงหัวหมดเลยแดงๆโอ้ my god yeah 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 oh my god What is Jin? No no no. What you mean จีน จอจีนจีนจีน is China China จีนจีน I mean mean จีนมีจีน is China เป็นlanguage ไทย
I WIHAK JEEOPL.
โอ้ยเฮียนี่พูดอะไรอีกแล้ว มึงพูดภาษามึงอีกแล้ว
โอเค
รู้เรื่องกับมึงไหมเนี่ย ไอ้ทำไมมันไม่ตายจังวะโอ้ยล่วงล่วงล่วง มันมีแต่บอทนี่มาเฮ้ยคนดูคนมันไปไหนกันหมดวะ โอ้ baby two scope yeah nice ไหนวะ two scope กู บ้ากะ ลากหัวโว้ย แตก โหดจัดโหดจัดโหดจัดประหยัดจริง สวัสดีครับสวัสดีคนดูด้วยนะฮะ ฝากกดหัวใจให้ด้วยนะคนดู เฮ้ยไปไหนกันหมดวะเฮ้ยเฮ้ยยังไง เฮ้ย เป้าไม่ล็อก yeah วู้ฮู้ very good บูย่าอีกแล้วบูย่า สวัสดีครับสวัสดีคนดูด้วยนะ